ตวัดขาโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 จนได้ ไปพี่ภพภพภพยิง เอ้ยเย้ เย้ พระเอกตัวกระตุกได้แล้ว แมตช์ที่สองแล้วนะครับดรีมทีมด่านขุนทดครับยี่สิบนาทีเหมือนเดิมนะฮะเมื่อกี้พระเอกโดนใบเหลืองไปแล้วหนึ่งจ้ะ ระวังให้ดีนะฮะหลังจากนี้ไปโดนตั้งแต่แมตช์แรกแล้วอีกสามแมตช์ครับ พบเปิดบอลไปยาวๆโอ้โห นิดนึง เดเดเด เตะยาวขึ้นไป น่าจะเจอพิตตันนะฮะ อ่าไล่ครับตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้ว ฤดูหนาวของเราได้ผ่านพ้นไปแล้วจากนี้ไปเราจะ แข่งท่ามกลางไฟสูงนะ ตาเกี่ยวสวยพีปล่อยพีบอกปล่อยยิงเลยโอ้โห เหินเหินเหินสวยมากพี่นี่เป็นคนสร้างจังหวะดีมากนะคะ พี่ภพเตะมุม corner เฮ้ย นิดเดียว ไปแล้วฮะพบไล่ฮะอย่าแย่นะฮะอย่าสูงนะฮะโดนไปแล้วนะฮะ ใจเย็นนะคะไปแล้วตาตาแย่ให้พี่พี่ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขาเราสั้นกว่า และดูจากการวัดขนาดรอบขานั้นเราก็เล็กกว่าเยอะเลยทีเดียว ไม่เป็นไรฮะแน่แน่ สั้นสวย พี่พี่ เฮ้ย เกือบไป ยาวๆวอลเล่ป๊าบเดไม่ผ่านพี่ตั้นครับ น้องเบอร์สิบเอ็ดยังได้อยู่ ออกไป ฟรีคิกไปให้เพื่อนฮะ ใจเย็นนะคะ พบว่างแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย พบยิ้มหวานเลยทีเดียวทำไม เมื่อกี้นี้ซันกะให้พบแล้วแค่หม่งเข้าไปก็ได้แล้ว ไม่เป็นไรฮะเข้าใจว่าคนเชียร์และคนเล่นนั้นสถานการณ์แตกต่างครับผม คนเชียร์เห็นทุกอย่างคนเล่นเห็นแค่บางอย่างนะครับไปแล้วครับไปโอ้โหเว็บหนักหน่วงวิ่งยิงเลยยิงไปเลยโอ้โห ตอนนี้พบนุชก็ใช้วิธีการป้องกันอยู่ห่างอย่างห่วงนะฮะ ด้วยว่าโค้ชได้เตือนแล้วว่ามันจะมีการสะสมเหลืองนะคะวันนี้พบสายเหลืองจะต้องเล่นระวังนิดนึงนะคะ ไปหาซันนี่ซันนี่ส่งตรงมาที่พบแต่ไม่ผ่านด่านประกันของคู่ต่อสู้ มาที่เบอร์สิบหกโอ้เบอร์สิบสี่ไวพอพอตัวเลย พบ ยิงยิง อืมไม่ฟาวด้วย ไปเลยเว็บมาใหม่โอ้โหยเว็บมันสวยมากเว็บขอเรดาร์นิดนึงลูกครับ สวยมากสวยมากเอาไหมเอาไหมตาฮะตาฮะกัปตันฮะกัปตัน กัปตันได้อีกกัปตันไม่ได้แล้วฮะโอ้โหสามสองสามสองพบไป ดีมาก พบล้มอีกแล้วครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับเพื่อนกันครับ ยิงเลยพบยิงยิงยิง โอ้ยพบช้าไปลูก เอานะฮะได้ตูดขาวๆแล้วฮะ ยิงไปจังหวะแรกก็จบแล้วฮะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยพระเอก พระเอกตูดขาวปะโถเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเขาบุกดีแล้วฮะไม่เป็นไรครับ อุ้ย ได้แล้วไปเลยเยง เยงพี่ เย่เอามาอีกเอามาอีกลูก เว้ยบาไก่แท้ ไม่ทันซะแล้วปะโถชีวิต โอกาสครั้งเดียว ของเรานี่นี่นี่ โอกาสอีกหนึ่งครั้งของพวกเรานะครับ ในการที่จะทำ คะแนนหน้าประตู ขอเพื่อความปลอดภัยในชีวิตเย้โอ้โหย แต่ละคนเหมือนมีมหาอุด พี่ภพก็หนึ่งลูกไปแล้วน้องซันอีกหนึ่งนะคะอือหือนิดเดียว แบงค์แบงค์แบงค์มาที่ซันซันเอาออกไปเสย ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ อ่าฮะไม่ใช่เราฮะไม่ใช่เราฮะ ไปไปโอ้โหยถ้าผ่านช่องนั้นไปได้นะฮะช่องแคบนั้นไปได้นะครับ ไม่ได้อาตาตาเล่นวนไว้ก่อน เซตครับโค้ชสั่งเซตไม่เซตแล้วฮะไปแล้วฮะ พระเอกตูดกระตุกเข้ากลับมาคืนแล้วนะครับเบอร์สิบหกครับ ปั๊บโอ้โหโอ้โหยิงยิง พบพนศนะฮะตอนนี้กำลังเซตตัวจาก อาร์ โอ วี นะฮะ ในความเข้าใจนั้นมีความ ตัดสินใจสมองช้ามากๆเลยแต่เรื่อง อาร์ วี ถือจะไวมากนะคะผม ตัน ไปพี่ภพภพภพยิง เอ้ยเย้ เย้ พระเอกตัวกระตุกได้แล้ว ได้ไวฮะขอร้อง ไปครับไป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 ไม่ได้ครับไม่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเต็มเลยฮะเพื่อนมาเต็มโอ้โหเว็บเว็บสู้ลูกเว็บ ห่างห่างห่างโอเค ภพจะเตะมุมนะครับ เตะมุม อ่ามาที่ตาโอ้โหยตัวเล็กแต่ว่าความสูงของการ เตะลูกนั้นสูงตลอดนะคะพี่ตา ไปแล้วฮะหัวหัว ระวังหัว เด ไปเลยยิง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  โอ้ ว้าว เวฟสู้เวฟอีกนิดเดียวลูกแบงพบ อ่าดีนะฮะยั้งไว้ฮะยั้งไว้ ตาโอ้โห เกือบเกือบเกือบผิดพลาดไปนิดนึงฮะ มาแล้วแบงแบงโอ้โห เกือบไปเอาใหม่ครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับได้ที่กลาง เดินโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโคบงไม่เป็นไรคือไม่เป็นไรนะ แบงค์ดีจังเลยอ่ะแบงค์อ่ะ ดีมากเลยครับแบงค์ เอฟ ซี พี่แบงค์ก็ แบงค์นี่เล่นบอลฉลาดปราดเปรื่องว่องไวสไลเดอร์มากครับ อ่าละยิง โอ้โหอีพ่อเลี้ยงอีพ่อเลี้ยงทางเมืองเหนือ โค้ชก็เชียร์ยิงไกลตลอดนะครับอยากเห็นยิงไกลนะคะจากเท้าเด็กชายภพนพแต่ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เป็นไรครับมันคือจังหวะนะไปเลยแบงค์ไปเลยไปเลย เอาละ โอ้โหเข้ามือพอดี ตวัดขาโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 จนได้ เริ่มไม่สบายใจแล้วฮะตอนนี้ ในความไม่สบายใจนั้น ตา ตานี่เก่าเกมตลอดนะครับผม เก่าเกมแต่เพื่อนไม่ทันเกมตานะฮะ อุ้ย ได้พี่ไปได้พี่ยิงเลย อุ้ย หมดเวลาแล้วพบพบไล่พบไล่พบพบพบ เด พบเอาบอลลง ยิงอีกอุ้ย เกือบได้เกือบได้ ชนะฮะสองหนึ่งพระเอกจัดไปสองลูกครับ ให้รู้กันว่าพระเอกจะพูดกับเราว่ายังไงนะฮะ พระเอกเบอร์สิบหกนะฮะหลังจากที่ ได้ใบเหลืองและตูดกระตุกไปแล้วเขาสามารถยิงได้สองลูกเลยทีเดียว สุดยอดไปเลย ขอสัมผัสมือพระเอกหน่อยฮะโอ้
รองเท้าแตะหาย
รองเท้าแตะหายด้วย หมอบลงนะฮะ หลังจากที่พบตูดกระตุกไปแล้วได้บอกว่าตอนนี้พบ ปวดตูด